สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยายจิ๋มจะขายบ้านค่ะ ยายจิ๋ม ไม่ขาย2.5 ล้านแล้วค่ะยายจิ๋มจะขาย2.2 ล้านพร้อมนายหน้า 3%โอนให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะบ้านยายจิ๋มค่ะ มีร้านค้าด้วย สามารถประกอบกิจการ ค้าขายได้เลยค่ะ นี่ค่ะเท่ากับว่ามีบ้านสองหลัง เนี่ย บรรยากาศที่ให้ลูกค้านั่งค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีนั่งได้10โต๊ะค่ะอันนี้ในตัวบ้านค่ะนี่ห้องเป็นห้องโถง ห้องโถงค่ะอันนี้เป็นแอร์เครื่องใหญ่2 ตันค่ะ นี่ค่ะเป็นห้องโถงใหญ่มาก อ่า อันนี้คือห้องนอนห้องนอนนี้ใหญ่มากค่ะ ขนาดสามนี่ห้องที่สองค่ะห้องนอน อันนี้ห้องที่สามค่ะ ห้องนอน นะคะ อันนี้ทางออกไปห้องครัวเล็กชงกาแฟ ห้องน้ำห้องอาบค่ะ ค่ะ อันนี้อีกห้องหนึ่งค่ะ มีห้องน้ำสองห้องค่ะ อันนี้คือห้องแม่บ้านค่ะ เนี่ย จะอยู่ตรงถนน ที่จะออกไปดอยหล่อจากห่างจากอำเภอดอยหล่อ แค่3-4 กิโลเองค่ะพี่น้อง ท่านผู้ชม เดินทางสะดวกสบายค่ะน้ำไม่ท่วมนะคะบ้านยายจิ๋ม นะคะอยู่ห่างจากตลาดป่ารกฟ้าแค่400 เมตรค่ะ หากินง่ายค่ะมีเซเว่น มีตู้ ATM พร้อมโอนนะคะโฉนดไม่ได้ติดธนาคารค่ะเมื่อก่อนยายจิ๋ม ขายลูกค้าก็จะประมาณนี้อะค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะยายจิ๋มขาย2.2 ล้านยายจิ๋มอยู่ออสเตรเลียค่ะ